สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแคทค่ะ ครูกัญญารัตน์อุ่นรั้วค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการนั่นเองค่ะ ซึ่งในรายวิชาธุรกิจและบริการเนี่ยมีเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ วันนี้เราจะมาทำการหาดอกเบี้ยกันนั่นเองค่ะ การคิดดอกเบี้ยในการกู้ยืมเงินค่ะ นอกจากจะคิดคำนวณแบบในเรื่องของดอกเบี้ยคงต้นแล้วค่ะ ซึ่งยึดถือจากจำนวนเงินต้นค่ะ ที่นำมาคิดดอกเบี้ย จะต้องคงที่ตลอดปี แต่ถ้าระยะเวลาค่ะของการคิดดอกเบี้ยค่ะ ถูกแบ่งออกเป็นงวดๆและมีอ่าและเมื่อถึงกำหนดเวลาค่ะ คิดดอกเบี้ยก็จะมีการคิดคำนวณดอกเบี้ยของงวดนั้นๆด้วย ว่าเป็นเท่าใด และจึงนำดอกเบี้ยค่ะที่ได้รับเนี่ยในงวดนั้นค่ะ มารวมกับเงินต้นเดิมค่ะ และจัดเป็นเงินต้นจำนวนใหม่ สำหรับการคิดดอกเบี้ยค่ะในงวดถัดไป วิธีการคิดเช่นนี้ค่ะ เช่นนี้เนาะมีจำนวนเงินต้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ ตามจำนวนงวดของการคิดดอกเบี้ย วิธีการดังกล่าวเนี่ยค่ะ เราจึงจะเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองค่ะ การคำนวณดอกเบี้ยทบต้นและเงินรวมค่ะ หนึ่งค่ะ ตัว N ค่ะ แทนด้วยจำนวนงวดของการคิดดอกเบี้ยค่ะ สอง ตัว I พิมพ์เล็กค่ะ แทนด้วยอัตราดอกเบี้ยทบต้นค่ะ สาม S ค่ะ แทนด้วยเงินรวมที่ผู้กู้ค่ะ จะต้องชำระให้แก่ผู้ให้กู้นั่นเองค่ะ ซึ่งการคำนวณหาดอกเบี้ยแบบทบต้นค่ะ มีสูตรดังต่อไปนี้ค่ะ S เท่ากับ P วงเล็บหนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะ ซึ่ง S เนี่ยแทนด้วยเงินรวมค่ะ P แทนด้วยเงินต้นค่ะ I แทนด้วยอัตราดอกเบี้ยต่องวดค่ะ และ N ค่ะ แทนด้วยจำนวนงวดค่ะ ที่คิดดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เงินต้น ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดทบต้นทุกๆ สี่ เดือนค่ะ เมื่อครบระยะเวลา หนึ่ง ปีจะได้เงินรวมทั้งหมดเท่าใดค่ะ ค่ะ ตัวอย่างค่ะ เงินต้น ยี่สิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดทบต้นทุกๆ สี่ เดือน เมื่อครบระยะเวลา หนึ่ง ปี จะได้เงินรวมทั้งหมดเท่าใด อย่างข้อนี้ค่ะเขาให้หาเงินรวมถูกไหมคะ ซึ่งเงินรวมของดอกเบี้ยเนี่ยหาได้จากสูตรนี้ค่ะ S เท่ากับ P วงเล็บหนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง n นั่นเองค่ะ ซึ่ง S ของเราเนี่ยคือเงินรวมถูกไหมคะ แล้วก็ P ของเราเนี่ยคือเงินต้น I เล็กค่ะ I เล็กของเราเนี่ยคืออัตราดอกเบี้ยต่องวด N คือจำนวนงวดที่คิดดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ อย่างข้อนี้เราก็มาหาก่อนเลยว่าอะไรคือเงินต้น อะไรคืออัตราดอกเบี้ย และอะไรคือจำนวนงวดนั่นเอง ข้อนี้อ่ะขออนุญาตเขียนเป็นวิธีทำก่อนค่ะ วิธีทำค่ะ อย่างข้อนี้เรามาหาค่ะ หาอะไรบ้างก็คือหา P หา I แล้วก็หา N นั่นเองค่ะ P ของเราคือเงินต้น ซึ่งเงินต้นของเราค่ะ เงินต้นของเราเนี่ย คือเงินต้นนี่ค่ะตรงนี้เลย เงินต้นของเราคือ ยี่สิบ ล้านค่ะ เขียนเลยค่ะ P ของเราคือ ยี่สิบ ล้านบาทนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เราหาอัตราดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยของเรานี่เลยค่ะ ก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าต่อปีต่อเดือนหรือต่อวัน ให้เราตีไปเลยค่ะว่าเป็นต่อปีนั่นเองค่ะ เราได้แล้ว อัตราดอกเบี้ยของเราคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เรายังเขียนไม่ได้ เพราะเราต้องดูก่อนค่ะว่าเขาทบต้นทุกๆกี่เดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อนี้ค่ะ เขาให้มาแล้วค่ะ เขาทบต้นทุกๆสี่เดือน เห็นไหมคะ เขาทบต้นทุกๆสี่เดือน เมื่อครบระยะเวลาหนึ่งปี อ่า ครบต้นทุกๆสี่เดือนค่ะ เราก็เอาทำยังไงคะอัตราดอกเบี้ยนะคะ ต่อปีเป็นต่อเดือน หนึ่งปีมีกี่เดือนคะ สิบสองเดือน แล้วก็นำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะ หารด้วย สิบสอง นั่นเอง สองเปอร์เซ็นต์ หารด้วย สิบสอง ค่ะ และเขาทบต้นทุกสี่เดือน ก็เลยต้องคูณด้วย สี่นั่นเอง สิบสอง หาร สิบสอง ได้หนึ่งค่ะ หนึ่งคูณสี่ก็เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่องวด ซึ่งในแต่ละงวดค่ะ ก็คือสี่เดือนเอง ทบต้นที่สี่เดือนเองค่ะ ต่อมาหาระยะเวลาค่ะ ซึ่งระยะเวลาของข้อนี้ค่ะ เขาให้มาแล้ว เมื่อครบระยะเวลา หนึ่งปี เห็นไหมคะ เวลาหนึ่งปี ซึ่งหนึ่งปีเนี่ยจะได้กี่งวดคะ เราทบต้นทบต้นทุกๆสี่เดือนถูกไหมคะ เราก็เลยต้องเอาหนึ่งปีเนี่ย เราทำให้เป็นเดือนก่อน หนึ่งปีก็คือ สิบสอง เดือนค่ะ สิบสอง หารโดยทบต้นทุกๆสี่เดือนค่ะ ก็กลายเป็น สิบสอง หารสี่ เท่ากับ สาม งวดนั่นเองค่ะ จากนั้นเราแทนค่าลงไปในสูตรเลยค่ะ ซึ่งสูตรของเราก็คือ S ค่ะ สูตรของเรานะ S เท่ากับ P วงเล็บหนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะ เราแทนค่าไปเลยค่ะ ซึ่ง P ของเราก็คือสอง อ่า ยี่สิบ ล้านเนาะ อ่า จะเป็น S เท่ากับ ยี่สิบ ล้านค่ะ คูณกับหนึ่งบวก i i ของเราคือ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้ ถ้าทำให้อยู่ในรูปของทศนิยมค่ะ ก็จะได้เป็น สี่ หารด้วยหนึ่งร้อยเนาะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ เราก็ใส่ไปเลยว่า หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ ค่ะ n ของเราคือจำนวนงวดทั้งหมดก็คือ สาม นั่นเอง ยกกำลังสามค่ะ ขออนุญาตลบ แล้วเขียนใหม่นะ ต่อมาค่ะ เราก็ทำในวงเล็บก่อนเลย เขียน ยี่สิบ ล้านเหมือนเดิมนะคะ ยี่สิบ ล้านค้างไว้ก่อน ทำในวงเล็บก่อนค่ะ ก็เป็น หนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ ทั้งหมดยกกำลังสามนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ การยกกำลังสามเนี่ย เราให้ไปเปรียบเทียบกับ การหาดอกเบี้ยค่ะ ก็คือในเรื่องของตารางเทียบนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อกี้ครูบอกถึงกี่เปอร์เซ็นต์คะ สี่เปอร์เซ็นต์ ให้เราดูตรง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี่ดูตรงนี้เลย สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราดูค่ะว่าเรากี่งวด สามงวด เรานับไปเลย หนึ่ง สอง สาม ตกช่องนี้ค่ะ นี่เลย ให้เราดูใครไว้ค่ะ ว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ ยกกำลังสามเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสองสี่แปดหกสี่ศูนย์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  นั่นเองค่ะ แล้วก็เขียนเลยค่ะว่า S เท่ากับ ยี่สิบ ล้านค่ะ คูณด้วยที่เราหาได้เมื่อกี้เลย หนึ่งจุดหนึ่งสองสี่แปดหกสี่ นั่นเองค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้แล้วค่ะ เรานำไปคูณกันค่ะ ยี่สิบ ล้านคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสองสี่แปดหกสี่ ค่ะ จะได้เป็นเท่ากับ ยี่สิบสอง ล้านค่ะ สี่แสนค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อนี้เขาหาเงินรวมถูกไหมคะ เราก็ได้แล้วค่ะว่าจะ จะได้เงินรวมดังนั้นค่ะ จะ ได้ เงิน รวมค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเป็นไงคะ การหาดอกเบี้ยทบต้นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งในการหาดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย อย่างแรกเราต้องหา พี ไอ เอ็น ให้ได้ก่อน I คืออะไร อัตราดอกเบี้ยต่องวด ถ้าเขาให้มาเป็นต่อปีก็ทำให้เป็นต่อเดือนก่อนค่ะ ส่วนถ้า N ค่ะ เราต้องดูค่ะว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยเป็นต่อเดือนหรือต่อปี ถ้าเป็นต่อปีหาได้เลยถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นต่อเดือน เราก็มาดูค่ะว่าทบต้นเท่าไหร่ก็นำมาหานั่นเองค่ะ อย่างข้อนี้ก็หาเงินรวมเนาะ ก็เลย หาง่ายหน่อยก็คือให้เราหา พี ไอ เอ็น นั่นเองค่ะ